มาเลยดูอีกคนวายอีกนอีกคนอะไรไหม,ม <uvo> นะฮะอะไรไหมนะอะไรโ้หอยู่แ้วฮะทำอะไรของเขาอ่ะฮะ

Oh uh, not uh, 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 uh.